คุณสรายุทธจากเงินครับเป่าเกมการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วนะครับในศึกฟุตบอลช้างเอฟเอคัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับ เชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับในชุดสีชมพูนะครับจะบุกจากซ้ายไปขวาส่วนทีมเยือนครับสุพรรณบุรี เอฟ ซี มาในชุดสีน้ำเงินครับ นะครับเริ่มเกมเป็นฝั่งทีมเยือนครับสุพรรณบุรี ได้วิลเลียมจ่ายลูกนี้ไม่ดีครับแต่ว่าดานิโลพยายามจะไปแก้ไขครับแก้ไขมาได้ดีเลยทีเดียวครับแล้วจังหวะนี้ไหลบอลมาแล้วได้ยิงเลยครับจังหูแล้วเป็นประตูขึ้นนำเลยครับ ยี่สิบเก้า วิเท่านั้นครับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ได้ประตูขึ้นนำครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากดานิโลอัลเวสครับ
นับหนึ่งแล้วครับทีมเยือนอย่างสุพรรณเป็นจังหวะบุกครั้งแรกของเกมแล้วก็เป็นโอกาสยิงครั้งที่สองนะครับโอ้โหจังหวะแรกเนี่ยได้ยิงก่อนบอลติดเซฟแล้วมาเข้าทางไดโล คาราบูเอแทงมาตรงนี้ไม่ล้ำหน้าแปรลูกนี้โอ้โห ปัดมาเข้าทางทางดานิโลนะครับแล้วก็ซ้ำเข้าไปไม่เหลือเลยครับ
ถือว่าโชคช่วยด้วยนะครับโอ้พยายามปัดแล้วนะครับเป็นโรดเยี่ยมมากครับเซฟจังหวะแรกได้แล้วแต่ว่าตรงนั้นนี่มีดานิโลอัลเวสที่ยืนอยู่
อืม